ต้องอย่างนี้สิกี้นะ
มันต้องอย่างนี้
ไม่มีอารมณ์เลยกี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สายตามันต้องมีอารมณ์นิดนึงกี้
เวลาไปเล่นเอง
หนูอะสาธุขอให้มาม่าได้เล่นละครเถอะ แล้ววันนั้นก็มาถึง
เป็นยังไงบ้าง
วันแรกที่ลูกไปส่ง วันหลังอ่ะมาถึงอ่ะต้องมาถึงก่อน15 นาที
เหมือนที่แม่เคยบอกลูกไว้
เจอพวกพี่ๆเขาอ่ะไหว้ทุกคนนะลูก
ต้องทำแม่
แล้วยังไงอีกยังไงเวลาเล่นปุ๊บเป็นไง
นั่นไงคะที่บอกหนูมาทุกอย่างอะแม่ไม่ทำสักอย่างเลย สายตา ผีมาค่ะแม่ก็เฉย นั่นก็ชักแล้วชักชักชักแม่ก็ยังเฉย ตกใจของแม่คืออย่างนี้ค่ะ ตกใจแล้ว
เอาไปสิ
ผีมา โอ้โห
แม่แค่เนี้ย
โอ้โห
คนลงไปนอนชักคนลงไปนอนชัก
คนลงไปนอนชัก
ตกใจสุดขีดตกใจสุดขีด
แม่หนูไม่ใช่
ส่วนลูกคนเล็กเขาบอกเขาดีใจมากเลยที่มาดูหมาม้าเขาบอก ตอนหน้าตายไหมหมาม้า
ตอนหน้าตายไหม
ทุกเรื่องที่แม่เล่นค่ะ
ตายทุกเรื่อง
ชอบตาย อีกเรื่องนึงก็ตกบันไดตาย
ลูกที่ชอบอำ
เซลระเบิด
ไม่แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะว่าเป็นถึงดีกรีของคนที่เป็นระดับนางแบบนางงามอะไรใช่ไหม
โอ้โหนี่ระดับโลกคุณแม่ต้องเล่าให้ฟังว่า เป็นนางงามอะไร
ได้เป็นอะไรนะ Mrs. Thailand
Mrs.
Thailand ค่ะ
ก็คือแบบว่าเป็นนางล่ะ
เป็นนาง
เป็นตัวแทนเหรอคะ
เป็นตัวแทนจากเมืองไทยก็ไปประกวดที่อินเดีย ติด1 ใน 10นะ
อ๋อติด1 ใน 10
ใช่
ดูหุ่นนะ
ปีอะไรฮะคุณแม่ตอนนั้นได้
ปี 2005 ค่ะ Mrs. Thailand นี่นะคะไม่ดังเท่าเล่นสาบภูษา
ยังจะกล้าพูดถึงสาบภูษาอยู่เลยครับ
มีความภาคภูมิใจเพราะว่าเรื่องนี้แม่หนูไม่ตาย
ดังดังพอกับลูกเดี๋ยวก่อนอยากรู้คุณแม่มีดีกรีเป็นนางงามขนาดนี้นางแบบคนนี้ส่งคุณลูกประกวดอะไรบ้างไหม
เคยค่ะ
เคยเหรอประกวดอะไรคะ
นางนพ
มาศ
ที่
แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
อายุประมาณ 12 11 11 เองค่ะ11แล้วทีนี้ก็เดินไปช้อปปิ้งกันถามเอาไหมลูกลองประกวดไหมลูก ก็แล้วแต่มาม่าค่ะ
หนูก็ไม่รู้จะพูดไง
ก็แล้วแต่มาม่า
จริงๆจริงๆหนูอยากประกวดไหมคะ
ไม่
แล้วได้ไหมใครได้อะไรไหม
ตกรอบ
แรก
ตกรอบแรกอีก
ทำไมไม่สวยเหรอ
คือที่ตกรอบเนี่ยคือเดินไปอะรอบแรก
ค่ะ
ใส่รองเท้าได้รอบที่สองมาม่าคะหนูไม่ใส่แล้วค่ะรองเท้ามันกัดแล้วค่ะเดินเท้าเปล่าอยู่คนเดียว
แล้วก็ถอด แล้วหนูก็เดินไปเลย
เดินเท้าเปล่า
นะ
อันนี้อะไรเนี่ยรูปอะไรรูปอะไรรูปอะไร
ไว้
ใครอ่ะ
อันนี้อะไร
อ๋อที่ประกวดนางนพมาศเหรอ ใครทาตาให้มาร์กี้ขนาดนั้นเนี่ย
แล้วคนอื่นเขาจะสวยมากเลยค่ะ คือเขาจะใส่แบบชุด
รองเท้าไม่มี
นี่รองเท้าไม่มี
ไม่มี
กัดไปแล้วกัดไปแล้ว
หลังจากนี้เลยเข็ดเลยเหรอคะไม่ไปประกวด
ไม่ไปเลยค่ะ
ความรักความผูกพันและความน่ารักในเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวยังมีอีกรวมทั้งเรื่องของแต้วด้วยก็มีใช่น้อยเหมือนกันเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเจอกันต่อค่ะ
ที่แอนติดตามแต้วเพราะว่าแอนเห็นว่าแต้วแรกๆเลยแอนสะดุดตาที่หน้าตาสวยมากยอมรับน้องเล่นได้น่ารักดีน้ำตาสั่งได้ทุกหยดนะคะ
โอ้มาม่าลอยจังตังอยู่ครบ
เขาถามว่าคุณปล่อยกู้
ดอกด้วย
ดอกมาดอกยังไง
ร้อยละ 3กันนะ
ร้อยละ 3ต่อวันเหรอ
วันช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง
แต่มาวันนี้คุกคีกับเธอ อยู่เคียงข้างเธอและทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ
เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยวสองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางที่อยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา อยากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าพระจันทร์ทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
แม่
เชิญครับเชิญ
เป็นการท่องอาขยานคู่ที่เพราะมาก
แม่แหมกล้าพูด
ร้องเพลงเพราะ
ไม่แต่เขาไม่เหมือนแม่ลูกนะเดินกันมาเนี่ยเขาเหมือนพี่สาวน้องสาวมากกว่าและได้ข่าวว่ามีหนุ่มๆเข้าใจผิดจะจีบลูกมาจีบแม่ยังไง
คือเราเนี่ยไปเฝ้าลูกคือลูกไปที่ไหนจะต้องไปตลอดแล้วทีนี้ลูกก็ขอไปดูคอนเสิร์ต on the beach
ใช่ใช่ที่พัทยา
เราก็ไปคุมลูกเพราะว่ากลัวหนุ่มๆมาจีบเสร็จแล้วก็ เขามีเต้นกัน
หนูก็อยู่กับเพื่อนๆแล้วลานก็มีผู้ชายมาหาแม่หนูก็หันไปชึบ ก็เห็นคุยกับแม่เขาแบบมากับเพื่อนๆเหรอครับ แม่ก็คิดว่ามาแล้วมาจีบลูกแล้วมาจีบลูกแล้ว
นี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้แม่
แล้วแม่เต้นอยู่ปะคะ
ก็นิดหน่อยอะค่ะ
ได้
หนูก็เห็นว่าคุยนานมากคุย
ตอนแรกมากี้ก็ดีใจมากเลยเออแม่เรามีเพื่อนแล้ว
นานมาก
ตอนนี้เราได้อยู่กับเพื่อนๆเราแม่จะไม่มองเราทำไปทำไปมากี้ได้ยินคำว่า Would you like to drink
อาดาอาดา
เราก็เอาแล้วมาจีบแล้วมากี้จะ <laughs>
อ๋อจากที่ลันลากับเพื่อนอยู่คราวนี้หันมาจ้องแม่ตัวเองบ้างแล้ว
ใช่ แม่อย่างเดียวเลย เราก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องหรอกลูกสาวอยู่ตรงนั้นต้องไปหาลูกสาวก่อน
โอ้โหพอบอกเจอลูกผู้ชายเป็นไงคะ
ผู้ชายงง
มีลูกแล้วเหรอ
โอ้
ราคาตกด่วนเลย
วันก่อนนี้พี่ตุ๊กไปกับลูกชายอะฮะเพื่อนลูกชายถามมากับยายเหรอ
ไม่ยาย
หลังจากที่เที่ยวครั้งนั้นเนี่ยนะคะ
เป็นยังไงคะแม่
คือลูกสั่งห้ามเต้น
อ๋อเหรอ
มาห้ามเต้นหนูขอร้องจริง
ผู้ตายเราอยากเห็นน้อง
เออมามามาเต้นไปมา
มากี้เต้นเป็นเพื่อนแม่ด้วย
คุณแม่เชิญครับคุณแม่ครับ
เป็นกลุ่มเพื่อนมากี้
ๆลากันอยู่
อันนี้คุณเพื่อนมากี้ใช่ไหม
เพื่อนมากี้
เพื่อนคุณแม่
เพื่อนแม่กลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรเนี่ยแม่ดูแม่นี่ดูแม่เต้นโอ้โหดูแม่ดูแม่
เฮ้ยนี่ของจริง อันนี้ไม่ได้แสดง
ไม่ตาเยอะมากขอบคุณนะคุณแม่
เฮ้ยเวลาคุณแม่เขาเต้นนี่
เขามีความ sex appeal อ่ะแต่คุณแม่เขาแน่นอนจริงๆ เข้าใจแล้ว คุณแม่งั้นถามหน่อยมาร์กี้เนี่ยซนไหมคะเด็กๆเนี่ยค่ะ
มาร์กี้จะเรียบร้อย
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยมาก แล้วก็เชื่อฟัง
เห็นบอกว่าเรียบร้อยแต่ทำไมบางทีมาร์กี้เดินเท้าเปล่ากลับบ้านเหรอคะแม่ มีเท้าเปล่ากลับบ้านนะ
มา กี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบเรื่องรองเท้ามาก แต่เป็นรองเท้ากีฬาเขาจะมีรองเท้ากีฬาเยอะมากแล้วก็สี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 ของเขาเนี่ยเจ็ดสีสี
ค่ะ
มีทุกสี
สารพัดมีรองเท้าเจ็ดสี แล้วก็ที่โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนอินเตอร์
ค่ะ
แต่จะให้เด็กใส่รองเท้าสีขาว
อ๋อ
ให้ใส่รองเท้าสีดำที่เป็นเขาเรียกป๊อปทีนอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นรองเท้านักเรียน
รองเท้านักเรียน
นี่ไม่ได้เลยของเธอต้องแบบว่าวันนี้อยากจะใส่สีชมพู สีนู่นสีนี้เธอไป
คือมีก็อยากจะใส่ไปให้เพื่อนดูว่าแบบเฮ้ยนี่รุ่นใหม่เอาแล้วยังไงแล้วทำไมถึงต้องใส่รองเท้ากับ
วันหนึ่ง
บ้านอะ
เราก็เอ๊ะรองเท้าลูกเราไปไหน หายไปไหนหมดทั้ง10คู่
เออ
ไปอยู่ที่โรงเรียนค่ะ
เอาทำไม
ใส่ไปวันหนึ่งครูก็ยึดวันหนึ่งใส่ไปวันหนึ่งครูก็ยึดอีก
ไอ้โรงเรียนอินเตอร์นี่ก็มียึดรองเท้าเหมือนโรงเรียนวัดบ้านเราเหรอ
แล้วคนนี้ ครูยึดเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ หนูก็เดินเท้าเปล่าออกมาข้างนอกแล้วเสร็จแล้ว ก็ยามในโรงเรียนก็เป็นคนไปลักจากครูอีกทีหนึ่งเอามาคืนลูกเรา
เขาเรียกกี้ซียาม
สนิทค่ะสนิท
สนิท
สนิทกัน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องแต้วเนี่ยนะครับน้องแต้วเนี่ยไม่เคยโดนทำโทษแบบนั้น เพราะว่าครอบครัวเป็นทหาร
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมีกฎระเบียบเยอะมาก
ค่ะ
กฎระเบียบนั้นคืออะไรบ้างครับ
ก็ไม่เยอะมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆ แล้วคุณพ่อจะแบบเข้มงวดเรื่องเวลามากค่ะ คือแต้วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านกับคุณพ่ออยู่ที่หอกับพี่สาวสองคนค่ะ แต่คืออยู่หอก็เหมือนอยู่บ้าน เพราะว่าจะไปไหนมาไหนก็คือต้องโทรบอกพ่อตลอดฮัลโหลพ่อเนี่ยถึงหอแล้วนะเอาไปโรงเรียนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอก
รายงานตลอด
ใช่
คุณพ่อเขาเคร่งครัดเรื่องอะไรมากที่สุดฮะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องตื่นนอน